สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาเที่ยววัดพระศรีอารย์ ซึ่งตั้งอยู่อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรีนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูกันเลยนะครับ ว่าเราจะมีอะไรให้สักการะกันบ้างนะครับผม นี่นะครับผมเข้ามาทางด้านซ้ายมือก็จะมีองค์พระพิฆเนศนะครับ ให้เรามากราบสักการะบูชากันนะครับ เพื่อนๆมาขอพรที่นี่ได้เลยนะครับ ก็มีองค์พระพิฆเนศให้เรากราบไหว้กัน ส่วนทางด้านนี้นะครับเพื่อนๆ ก็จะมีองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ให้เพื่อนๆมาขอพรกัน ซึ่งองค์ท้าวเวสสุวรรณที่วัดพระศรีอารย์นี้นะครับ ผมได้สอบถามจากชาวบ้านละแวกนี้นะครับ ก่อสร้างเสร็จประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมานี้นะครับ แม้ท่านจะได้ก่อสร้างมาไม่นานนะครับ แต่ผมได้ยินมาว่าชาวบ้านละแวกนี้ ชาวอำเภอโพธารามนี้นะครับ ได้มาขอพรจากท่าน ก็สำเร็จไปหลายรายเลยนะครับ ซึ่งของที่จะนำมาถวายท่านก็จะเป็นดอกกุหลาบสีแดง พวงมาลัยสีแดง น้ำแดง พร้อมธูปเทียนนะครับ มากราบขอพร ขอโชคลาภกันได้เลยนะครับ ซึ่งทางวัดก็ได้จัดเตรียมไว้ให้เราเรียบร้อยแล้ว เราก็มาบูชาที่ทางวัดได้เลยนะครับหลังจากกราบสักการะบูชาองค์ท้าวเวสสุวรรณกันแล้ว เพื่อนๆก็มากราบสักการะบูชาองค์เจ้าแม่กวนอิมทางด้านนี้ได้เลยนะครับ ส่วนทางด้านนี้นะครับ ก็จะเป็นพระอุโบสถทองคำร้อยล้านนะครับ ซึ่งเป็นพระอุโบสถที่ทำด้วยงานปูนปั้นสีทองทั้งหลัง จะโดดเด่นมากนะครับ แล้วก็มีชื่อเสียงของวัดพระศรีอารย์นี้นะครับ ซึ่งในวันที่ผมมาทางวัดก็กำลังปรับปรุงโบสถ์อยู่นะครับ เพื่อนๆมาทำบุญกันได้เลยนะครับ ทางด้านนี้ ผมเดินเข้ามาทางด้านในโบสถ์แล้วนะครับ ก็จะมีพระพุทธรูปหินหยกขาวให้เรากราบสักการะบูชากันนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ ผมให้เพื่อนๆได้ดูรอบๆภายในโบสถ์นะครับ ซึ่งสวยงามมากเลยนะครับส่วนทางด้านนี้นะครับ ก็จะมีกองกฐินให้เพื่อนๆได้ทำบุญกันนะครับ เพื่อนๆที่อยากทำบุญกฐินก็มากันได้เลยนะครับ นี่นะครับ ทางด้านบนก็จะมีจิตรกรรมฝาผนัง นี่นะครับ หลังคาโบสถ์เป็นสีแดง สวยงามมากเลยนะครับ เพื่อนๆ นี่นะครับก็คืออุโบสถทองคำร้อยล้านนะครับของวัดพระศรีอารย์ ผมอยากให้เพื่อนๆมาได้เห็นกับตาจริงๆเลยนะครับว่าสวยงามขนาดไหน หลังจากออกมาจากโบสถ์แล้วนะครับทางด้านนี้ ก็จะเป็นศาลาที่ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เรามากราบสักการะบูชากันอีกนะครับเพื่อนๆเดินเลยโบสถ์มา นี่นะครับที่เพื่อนๆเห็นก็จะเป็น องค์พญานาคนะครับด้านซ้ายมือ ส่วนด้านหน้านี้ก็จะเป็นองค์พระพิฆเนศนะครับ องค์สีเขียวนะครับ ขวามือก็จะเป็นหลวงปู่ทวดนะครับเพื่อนๆท้ายนี้ผมฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นิดนึงนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจแล้วมาคราวหน้าผมจะพาเพื่อนๆไปเที่ยววัดไหนกันอีก มาติดตามกันเลยนะครับขอบคุณมากครับ